ค่ะวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับครูพิมพ์นะคะ วันนี้เราจะมาเฉลยข้อสอบต่อจากเมื่อวานนะคะนั่นก็คือข้อสอบ O-NET ปีการศึกษา 2567 นะคะของน้องๆป .6 ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ที่ข้อ 2 นะคะ ข้อ 2 ก็จะคล้ายๆกันกับข้อ 1 นะคะนั่นก็คือบทสนทนาเหมือนกันนะคะ คือการคุยกันของคนสองคนระหว่าง teacher นะคะแล้วก็ student มาดูกันค่ะว่าวันนี้ teacher จะบอกกับ student ว่าอะไรนะคะ teacher บอกว่า thank you for การขึ้นต้นประโยคด้วยคำว่า thank you for ให้เรารู้ไว้เลยค่ะ มันเป็นการกล่าวคำขอบคุณสำหรับเรื่องอะไรบางอย่างนะคะ ทีนี้มาดูว่าคุณครูจะขอบคุณนักเรียนที่นักเรียนทำอะไรให้นะคะ teacher บอกว่า thank you for helping me carry these books. Carry อ๋อ sorry ค่ะ helping helping ก็คือช่วยเหลือนะคะ การช่วยเหลือ carry ก็คือช่วยยกของนะคะ หรือช่วยขนของ these books ก็คือหนังสือพวกนี้ เพราะฉะนั้น thank you for helping me carry these books คุณครูกำลังกล่าวขอบคุณนักเรียนว่า ขอบคุณนะคะ ที่ช่วยครูถือหรือขนหนังสือพวกนี้นะคะ นักเรียนจะต้องตอบว่าอย่างไร แน่นอนค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นการกล่าวตอบรับการขอบคุณของใครก็แล้วแต่นะคะ เราควรตอบรับการขอบคุณว่าอะไรคะอันนี้เราเรียนมาตั้งแต่แรกตั้งแต่ประถมป .1 ป .2 เลยค่ะ เราควรกล่าวคำตอบรับการขอบคุณว่า แน่นอนค่ะ You're welcome เพราะอะไรคะ เพราะ you're welcome แปลว่า ด้วยความยินดีมันเป็นการตอบรับการขอบคุณที่สุภาพ น่ารัก และยิ่งเมื่อเราไปพูดกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เราควรจะต้องยิ่งใช้ประโยคนี้นะคะ ทีนี้มาดูใน 4 ตัวเลือก มันจะมีบางตัวที่สามารถใช้พูดได้ แต่ไม่เหมาะกับบริบทนี้นะคะะมาดูตัวแรกกันก่อนนะคะ ตัวเลือกที่ 1 คือ that's all แปลว่า เท่านี้แหละคำว่าเท่านี้แหละ มันไม่เกี่ยวข้องกับการขอบคุณ แต่เราจะสามารถไปเจอได้ในบริบทของการยกตัวอย่างเช่น เราไปทานอาหาร พนักงานร้านอาหารเนี่ย ถามเราว่า Would you like anything else? ต้องการรับอะไรเพิ่มไหมคะถ้าเราไม่ต้องการรับเราก็จะตอบว่า No, that's all ไม่ละค่ะ เอาเท่านี้แหละนะคะ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นตัวเลือกที่ 1 ตัดทิ้งได้เลย ไม่เกี่ยวกับการตอบรับการขอบคุณนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวเลือกที่ 2 It's my duty แปลว่า มันเป็น หน้าที่ของฉัน ถามว่าในความหมายมันพูดได้ไหม มันพอจะพูดได้ แต่ในกรณีที่นักเรียนอาจจะพูดกับคนที่อายุน้อยกว่า หรืออาจจะเป็นเพื่อนกันนะคะ แต่มันก็ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ เพราะมันจะเป็นการตอบรับการขอบคุณที่ค่อนข้างแข็งๆ แล้วก็ดูเย่อหยิ่งนิดนึงนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะเราตอบรับคำขอบคุณที่ผู้ใหญ่มอบให้เรานะคะ เรายิ่งไม่ควรใช้ เพราะฉะนั้นอันนี้บริบทนี้เป็นการคุยกันระหว่าง teacher กับ student ยิ่งไม่ควรใช้ เพราะฉะนั้นเราตัดทิ้งได้เลยค่ะ <coughs> ข้อ 2 นะคะ <coughs> ต่อมาค่ะข้อ 3 I don't know แปลว่า ฉันไม่รู้อะถ้ามีคนมาขอบคุณเราที่เราทำอะไรให้สักอย่างหนึ่ง แล้วเราตอบว่า I don't know คนที่ขอบคุณก็อาจจะงงๆอยู่นะคะว่า ก็ฉันบอกขอบคุณเธอไปนี่ทำไมเธอถึงบอกว่า I don't know เธอไม่รู้ เธอไม่รู้อะไรนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ตัวเลือกที่ 3 I don't know ไม่เกี่ยวกับบริบทของการขอบคุณเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลือกจาก 1 2 3 4 ตัวเลือกที่ถูกต้องและเหมาะสมที่สุดกับบริบทนี้นะคะ นั่นก็คือตัวเลือกที่ 4 ถ้าคุณครูบอกว่า "Thank you for helping me carry these books." นักเรียนควรตอบว่า "You're welcome." ด้วยความยินดีค่ะนะคะ ต่อเลยค่ะ ข้อที่ 3 เจนและแจ็คคุยกันนะคะ เจนบอกว่า "How long?" นี่ค่ะ how long ครูได้แปะความรู้ไว้ให้นักเรียนดูนะคะ ถ้านักเรียนได้ดูเมื่อประมาณช่วงกลางวันของวันนี้นะคะ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้คำถามที่ขึ้นต้นด้วย how นะคะ มีอยู่หลายแบบด้วยกันนะคะ การถามที่ขึ้นต้นด้วย how นะคะ ตรงนี้เป็นการใช้ how long นะคะ how long จะอยู่ในกลุ่มของการถามเกี่ยวกับระยะเวลานะคะ ทีนี้เขาบอกว่า "How long is the flight?" Flight ก็คือการบินถูกไหมคะ แสดงว่าเขาถามว่าการบินครั้งเนี้ยใช้เวลานานเท่าไหร่ หรือเที่ยวบินเนี่ยใช้เวลาในการบินเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้น how long is the flight นั่นก็ต้องหมายความว่าเที่ยวบินนี้ใช้เวลาบินเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นแจ็คจะต้องตอบเป็นคำตอบที่เกี่ยวกับกลุ่มของช่วงระยะเวลานะคะ ทีนี้มาดูว่าตัวเลือกที่1ถึง4เนี่ยตัวไหนเกี่ยวกับเรื่องของระยะเวลาอ่ะตัวเลือกแรกค่ะ 3 hours แปลว่า 3 ชั่วโมง ตัวเลือกที่ 2 ค่ะ three times แปลว่า 3 ครั้ง ตัวเลือกที่ 4 ค่ะ three floors แปลว่า 3 ชั้น ตัวเลือกที่ 4 ค่ะ 3 meter แปลว่า 3 เมตร อ่ะ ทีนี้จาก1ถึง4พอจะเดาได้ไหมคะว่าเป็นตัวเลือกไหนที่เกี่ยวกับระยะเวลา ติ๊กตอก ติ๊กตอก ถูกต้องค่ะ ตัวเลือกที่ 1 ค่ะ ถ้าเจนถามว่า "How long is the flight?" แจ็คต้องตอบว่า 3 hours เพราะมันเป็นการถามช่วงระยะเวลา แต่ข้อ 2 three times มันเป็นการถามจำนวนครั้ง ถ้าเราจะต้องตอบเป็นจำนวนครั้ง คำถามมันควรถามประมาณไหน อ่ะ ดูตัวอย่างนะคะ เช่น How many time do you exercise in the week? ต่อมาค่ะ ข้อ 3 3 ชั้น มันเป็นการนับจำนวนชั้นนะคะ ถ้าตอบแบบนี้คำถามควรเป็นประมาณนี้ค่ะ How many floor are there in this building? ค่ะ และตัวเลือกสุดท้ายนะคะอ๋อครูลืมแปลให้ฟัง How many floor are there in this building? เขาถามว่าอาคารนี้มีอยู่กี่ชั้นนะคะ เราก็ตอบไปว่า three floors มีอยู่ 3 ชั้นนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวเลือกที่ 4 3 meters เป็นการบอกอระยะทางหรือความยาวนะคะ ยกตัวอย่างคำถามเช่น How far can you jump? นะคะ How far can you jump? คุณกระโดดได้ไกลแค่ไหนอ่ะเราอาจจะตอบไปว่า 3 meters ฉันกระโดดได้ตั้ง 3 เมตรเนี่ยประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว <coughs> จำไว้นะคะว่า how long ถามระยะเวลานะคะ ก็ต้องตอบว่า 3 hours ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะก็เฉลยไปแล้วครบแล้วนะคะ 2 ข้อ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะเฉลยกันได้อีกกี่ข้อนะคะสำหรับวันนี้คุณครูไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย